เด็กชายบังเอิญเห็นคนที่ดูเหมือนพ่อผู้ให้กำเนิดของเขาซึ่งล่วงลับไปแล้วหลายปีเขาหันไปหาแม่ทันทีแม่มองไปที่บุคคลนั้นแม่มองไปตามที่ลูกชายชี้สีหน้าเปลี่ยนไปทันทีจนกว่าอีกฝ่ายจะหายไปยังยืนอึ้งอยู่เซียวเตี๋ยววิ่งตามไปทันทีเมื่อแม่เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งตามลูกชายไปเซียวเตี๋ยวทำไมไม่ฟังแม่ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยผู้ชายมองย้อนกลับไปเขาเห็นผู้หญิงที่ฉันเคยรักอย่างสุดซึ้งยืนอยู่ตรงหน้าเขาเหมือนกับว่าทั้งสองยืนมองหน้ากันอยู่พักใหญ่ไม่รู้จะเปิดปากอย่างไรดีเด็กชายข้างๆเขาได้แต่เฝ้าดูอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าในเวลานี้เพื่อนคนหนึ่งมาหาเธอและถามว่าเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อธิบายอะไรเลยเมื่อลูกชายกำลังจะถามบางอย่างแม่ของเขาก็ลากเขาออกไปเขาสองคนมีความสัมพันธ์ในวิทยาลัยขณะนั้นเด็กชายเป็นเศรษฐีหนุ่มทั้งคู่มีความสุขมากในช่วงเวลานั้นหลังจากจบการศึกษาองลามได้กลายเป็นนักข่าวอย่างง่ายดายตามที่เขาต้องการดันเกิดเพราะอยากอยู่กับแฟนยอมสละอาชีพเพื่อแต่งงานกับหญิงสาวที่เขารักหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จในความรักเธอกำลังตั้งครรภ์ขอให้ภรรยาและลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นก่อเกียรติแนะนำให้ภรรยาติดตามกลับบ้านเพื่อรับอาชีพนี้แต่เธอไม่ต้องการเปลี่ยนอาชีพของเธอเช่นเดียวกับที่พวกเขาสองคนมีความขัดแย้งหลังจากนั้นไม่นานอ่องลามก็ให้ใบรับรองการทำแท้งแก่เธอเขาไม่ได้คาดหวังว่าภรรยาของเขาจะสามารถละทิ้งลูกๆของเธอเพื่ออาชีพการงานของเธอได้ด้วยความโกรธทั้งคู่จึงตัดสินใจหย่าหลังจากการหย่าร้างอ่องลามไม่ได้ทำให้เรื่องยุ่งยากเธอไม่ได้ทำแท้งด้วยที่ให้กำเนิดทารกอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าหลายปีผ่านไปลูกชายมักจะดึงภาพพ่อแม่ของเขาอยู่ด้วยกันแม่คนนั้นหน้าเหมือนพ่อจริงๆอองลามอธิบายว่าคนคนนั้นดูเหมือนพ่อของเซียวเตี๋ยวเท่านั้นแต่ไม่ใช่พ่อของเด็กชายเธอโทษเด็กวันนี้ที่ไม่หยาบคายที่จะติดตามคนอย่างไรก็ตามเซียวเตี๋ยวยังคงยึดมั่นในความคิดของเธอเพราะรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนพ่อมากพ่อของลูกเสียชีวิตไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วเซียวเตี๋ยวพูดอย่างเศร้าใจว่าเธอรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เธอยังเด็กเด็กขอโทษแม่เสี่ยวเนียนเพราะไม่ให้ความรักแก่บิดาของเจ้าฉันไม่มีพ่อมันไม่ใช่ความผิดของแม่ด้วยซ้ำฉันไม่มีพ่อแต่มีแม่มีแม้กระทั่งลุงตู่หันทุกคนดีกับฉันมากพาเด็กๆออกไปเล่นความเข้าอกเข้าใจของเด็กทำให้อองลามเสียใจมากที่ต้องชดเชยให้เขาเธอมุ่งมั่นที่จะพยายามทำงานให้หนักขึ้นทุกวันเซียวเตี๋ยวเขียนความคิดถึงพ่อของเขาลงในไดอารี่ของเขาพ่อ สวัสดีพ่อพ่อต้องการด้วยหรือคุณต้องการที่จะออกไปเที่ยวกับลูกไหมวันรุ่งขึ้นเซียวเตี๋ยวและชายที่ไล่ตามแม่ของเธอเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำเมื่อได้รับคำสั่งให้อยู่ที่นี่เพื่อไปหาของเด็กชายไม่ฟังและแอบลงไปในสนามก่อนในช่วงเวลาแห่งอันตรายชวนยี่โผล่มาทันผู้บริหารสูงสุดโดดน้ำช่วยเด็กจมน้ำเขาไม่คิดเลยว่าหลังจากตื่นขึ้นเด็กคนนั้นก็เรียกเขาว่าพ่อพ่อดันเกิดรู้สึกสับสนขึ้นมาทันทีเพราะในสายตาของใครๆเขาก็ยังโสดตูฮันเห็นเด็กชายถูกพาขึ้นฝั่งและรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากหลังจากขอบคุณอีกฝ่ายเขารีบพาเสี่ยวเนียนออกไปเขามองคนทั้งสองจากไปอย่างเงียบๆฉันไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกชายแท้ๆของฉันหลังจากตื่นขึ้นที่โรงพยาบาลเสี่ยวเตี๋ยวก็โทรหาพ่อของเธอพ่อแม่บอกว่าเด็กชายกำลังฝันร้ายแต่เตี๋ยวยืนกรานพ่อเพิ่งช่วยฉันไว้พ่อเป็นอย่างไรบ้างบอกว่าไม่ใช่ความฝันคุณรู้ไหมว่าฉันหลับไปนานแค่ไหน สามชั่วโมงแล้ว อองลามไม่รู้ว่าลูกชายโหยหาความรักของพ่อมากเพียงใด เตี๋ยวเชื่อว่าเป็นเพียงความฝันชั่วคราว แต่ฉันก็ยังหวังว่าแม่ของฉันจะให้ฉันได้พบกับคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้ อองลามก็อยากจะขอบคุณอีกฝ่ายเช่นกัน แต่มันนานมากแล้ว บางทีคนนั้นอาจจะจากไปนานแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นเสี่ยวเตี๋ยวทำได้เพียงยอมรับด้วยความสมเพชวันนี้เด็กชายเห็นแม่เหนื่อยจากการทำงานและผล็อยหลับไปบนโซฟา เอาผ้าห่มมาห่มให้แม่อย่างเงียบๆ จากนั้นช่วยแม่จัดกองเอกสารบนโต๊ะ บังเอิญไปเห็นข้อมูลของคนที่หน้าเหมือนพ่อมาก พ่อ คนนี้นั่นคือพ่อ ในเวลานี้อองหลามก็ตื่นขึ้นเช่นกัน เซียวเตี๋ยวใช้ประโยชน์จากความไม่ตั้งใจของแม่ของเธอในการซ่อนกระดาษ ดูนี่สิเห็นภาพตัวเองตอนเด็กๆไหม เพราะไม่มีเวลาดูแลลูก อองลามเพียงแค่ต้องจ้างแม่บ้าน หลังจากดูแล้ว เธอพอใจกับเด็กสาวคนนี้มาก ฉันแค่ต้องการใครสักคนที่เอาใจใส่และทุ่มเทเพื่อดูแลลูกเธอ ด้วยวิธีนี้คุณสามารถทำงานด้วยความสบายใจ อองลำบอกว่าถ้าอีกฝ่ายมีคำขออะไรเขาสามารถโทรหาเธอได้ตลอดเวลา หลังจากสั่งสาวใช้ อองแลมออกไปทำงานได้อย่างปลอดภัย สาวใช้ทักทายเซียวเตี๋ยวอย่างแข็งขัน แต่ดูเหมือนเด็กหนุ่มจะไม่ชอบสาวใช้แสนสวยคนนี้เอาเสียเลย ไม่ทักกลับแต่เหลือบมองแล้วจากไป ดูวินวินไล่ล่าเซียวเตี๋ยวปิดประตูห้องโดยตรง ทำให้เธอเสียแรงเอาหัวโขกประตู อย่างไรก็ตามวินวินจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ภายใต้ความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของเธอ เซียวเตี๋ยวค่อยๆผ่อนคลายความระมัดระวังของเธอ วันนี้ขณะทำความสะอาดวินวินบังเอิญเห็นรูปถ่ายของฉวนยี่ ถามเด็กว่าทำไมมีเอกสารเกี่ยวกับคนนี้ ในขณะที่ดิ้นรนเซียวเตี๋ยวเผลอพูดว่าอีกฝ่ายเป็นพ่อของเขา แล้วเอาเอกสารของพ่อไป ต้องการที่จะให้มันกลับมา เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้วินวินแทบไม่เชื่อสายตาของเขา เซียวเหนียนรู้ว่าอีกฝ่ายรู้เรื่องพ่อของเธอเช่นกัน ก็เชื่อในทันทีว่าบิดายังมีชีวิตอยู่ งั้นพ่อยังไม่ตาย แน่นอนว่าไม่ตาย สุขภาพดีเหมือนวัว ก่อนหน้านั้นวินวินได้พบกับพ่อของเซียวเตี๋ยว โดยบังเอิญ ก็เคยเจอเหมือนกัน ด้วยภาพนี้เธอสามารถผูกมิตรกับเซียวเตี๋ยว ได้ วันนี้ตัวละครที่อองหลำสัมภาษณ์คือดันเขียดสองคนนี้จริงจังกับงานมาก อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ การสัมภาษณ์สิ้นสุดลงแล้ว ตูฮันตระหนักว่าฉวนยี่คือคนที่ช่วยชีวิตเซียวเตี๋ยวในวันนั้น แต่คิดว่าทูฮันคือพ่อแท้ๆของเตี๋ยว ในการสนทนารู้ว่าเด็กชายไม่เป็นไร แต่เขาก็ยังชื่นชมสีคาน อายุยังน้อยเจ้ามีบุตรชายที่น่ารักเช่นนี้แล้ว เมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้เขาไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม เพราะยังแอบชอบอุงหลำอยู่ยอมรับว่าเตี๋ยวเป็นลูกชายของเขาโดยปริยาย เมื่อชวนยี่ถามถึงอายุของลูกชาย อองลามรู้สึกสับสนอีกครั้ง เขาบังเอิญเจออดีตภรรยา ถัดจากเขาเป็นลูกชาย เขามักจะรู้สึกว่าเด็กคนนี้คุ้นเคยอย่างประหลาด ดังนั้นเขาจึงถามเกี่ยวกับอายุของเซียวเตี๋ยว แต่เธอปฏิเสธที่จะเปิดเผยอายุที่แท้จริงของลูกชายของเธอ สองคนรู้สึกว่ากันและกันหลังจากหลายปีมานี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เอาแต่ใจตัวเองเสมอปัจจุบันอองลามยังคงเสียสละครอบครัวเพื่ออาชีพการงานของเขา เห็นได้ชัดว่ายังรักกันแต่แสร้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พบกันอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายปี ทั้งคู่ยากที่จะหลีกเลี่ยงความสับสน ยืนอยู่ต่อหน้าคนที่ยังรัก อองลามพยายามปลอมตัวให้สมบูรณ์แบบ จงใจให้เขาเข้าใจผิดว่าเซียวเตี๋ยวเป็นลูกชายของเขา และชวนยี่ยังชมว่ามีลูกฉลาดน่ารักอย่างไรก็ตามอองลามไม่รู้เรื่องนั้น ความฝันในชีวิตของฉวนยี่คือการได้เป็นพ่อที่ภูมิใจ เขามีลูกชายที่น่ารัก เสียดายยังไม่มีโอกาสได้ทำ ตอนนี้ฉวนยี่ยังไม่รู้ว่าเตี๋ยวคือลูกชายแท้ๆ สัญญาว่าจะไม่รบกวนชีวิตของอองลาม น่ารักยังมีอยู่ อองลามออกจากบริษัทอย่างเศร้าใจ กังวลว่าฉวนยี่จะรู้ความจริงฉันจะดูแลเด็กๆกับฉันดังนั้นเขาจึงขอให้ตูฮันดำเนินการตามขั้นตอนให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเขาอยากออกจากสถานที่ที่เจ็บปวดนี้มองอีกฝ่ายอย่างไม่เข้าใจเธอแค่ต้องบอกความจริงชวนยี่เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของเซียวเตี๋ยวด้านนี้พอไปถึงที่ทำงานชวนยี่ก็คิดฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิทำงานอองลามเพิ่งกลับถึงบ้านวินวินบอกฉันทันทีเกี่ยวกับเซียวเตี๋ยวในวันนี้ยอมป้อนไก่ทอดดื่มโค้กนึกว่าแม่เขาจะโกรธกินนานๆครั้งก็ไม่เป็นไรอย่าให้อาหารเขาในวันพรุ่งนี้อองลามหวังว่าอีกฝ่ายจะกลับมาในวันพรุ่งนี้เพื่อช่วยดูแลเซียวเตี๋ยววินวินพยักหน้าและสัญญาว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ให้เขากินอาหารจานด่วนอองลามให้เงินแก่วินวินล่วงหน้าอย่างไม่เห็นแก่ตัวเมื่อเห็นเงินจำนวนมากดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจเพราะฉันไม่เคยได้รับเงินเดือนมากมายขนาดนี้มาก่อนแต่สำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างอองลามไม่มีทางอื่นนอกจากทำงานหนักในที่ทำงานวินวินใช้ประโยชน์จากการพักผ่อนของเซียวเตี๋ยวเพื่อช่วยเขาหยิบของเล่นของเขาจากนั้นพลิกดูไดอารี่ของเขาด้วยความอยากรู้อยากเห็นค้นพบความลับของเซียวเตี๋ยวโดยบังเอิญเขาโกหกเขาบอกว่าเขาไม่อยากเจอพ่อเขาคิดถึงพ่อจริงๆเขาชอบที่จะเห็นพ่อมากเกินไปแต่บางทีพ่อก็ไม่อยากเจอฉันเธอคิดว่าเด็กที่เติบโตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเท่านั้นที่น่าสงสารเธอไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่ายังมีเด็กที่น่าสงสารอย่างเตียวอยู่ในโลกนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขาดแคลนวัตถุแต่ขาดความรักเพราะไม่สามารถพบบิดาผู้ให้กำเนิดได้ระหว่างทางกลับบ้านไดอารี่ของเซียวเตี๋ยววงเวียนอยู่ในหัวของเธอจำไว้เด็กที่น่าเศร้าของฉันพ่อยุ่งหาเงินไม่มีเวลาดูแลลูกในที่สุดก็ทิ้งเธอไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอย่างไร้ความปราณีในเวลานั้นวินวินร้องไห้และกอดพ่อของเขาโปรดอย่าทิ้งหนูไปแต่พ่อยังคงจากไปอย่างเย็นชาแม้ว่าลูกสาวของเขาจะร้องไห้และอ้อนวอนหลังจากวินวินเติบโตขึ้นพ่อมีเงินพอที่จะพาเธอกลับบ้านแต่เมื่อกลับมาก็พบว่าเขามีครอบครัวใหม่แล้วนอกจากนี้เขาทำงานหนักเพื่อดูแลครอบครัวนี้แต่ลืมนึกถึงลูกสาวของเขาที่ถูกทอดทิ้งในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าลองคิดดูสิวินวินเห็นอกเห็นใจกับสิ่งที่เชียวเตี๋ยวกำลังเผชิญอยู่มากบอกตัวเองว่าจะช่วยให้เด็กชายได้พบกับความรักของพ่ออีกครั้งเมื่อนึกถึงสิ่งนี้จู่ๆเธอก็มีความคิดที่กล้าได้กล้าเสีย